นี่จะมีต้นไทรมีลูกไทรครับ นกเยอะมากเลย ครับตรงนี้ก็จะเป็น สะพาน มรณะครับ ประตูงัวครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น สะพาน มรณะครับ ประตูงัวครับ มันคืออะไรครับ สงสัยครับ ก็เลยแวะครับไปดูครับ สะพานมรณะประตูงัวครับ ตรงนี้ภูหินร่องกล้านะครับผม ด้วยความสงสัย ต้องเดินเข้าไปดูครับว่ามันคืออะไร ว้าว มันจะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆ อะไรครับพี่ ครับ โอ้ไม่ได้เอาไฟมานี่ หน้าที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ทำให้ทหารไทยต้อง เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นประตูที่จะเข้าไป ตีฐานใหญ่ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ จึงได้ขนานนาม ที่แห่งนี้ว่าประตูงัวหรือสะพานมรณะ พวกเราขอสดุดีกับเหล่าทหารผู้กล้าเหล่านั้น ขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงสู่สุคติ ยืนไว้อะไร สิบวินาทีครับ ตรงนี้คือประตูงัวเหรอพี่
เนี่ยไม่รู้สิ เดี๋ยวผมไปดู หรือว่ามันต้องเดิน หรือว่ามันต้องไปเดินตรงนู้นดี
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แต่ตรงนี้มันน่าจะเป็นประตู โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกัน
ก็มันมืดอะครับ เราไม่ได้เอาไฟเข้ามาอีกแล้ว ครับ เดี๋ยวส่องไฟนิดหน่อยครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเป็นก้อนหินใหญ่ๆครับ เขาเรียกประตูงัวหรือสะพานมรณะ จะมีป้ายนะพี่แต่ว่าคนไม่ค่อยเข้ามา ครับ ประตูงัวหรือสะพานมรณะ เราเข้ามาตอนนี้ น่าจะใช่ครับ
มันต้องเดินไปทางนู้น
เดี๋ยวนี้มันน่าจะเดินไม่ได้แล้วมั้งพี่ เดี๋ยวนี้มันน่าจะเดินไม่ได้แล้วครับ
เดี๋ยวผมจะลองไปดูตรง
น่าจะเป็นสะพานตรงนี้มั้งครับ ไอ้ตัวเนี้ยก้อนหินอันเนี้ยที่ว่ามันโค้งๆแล้วก็ข้ามเหมือนเป็นสะพานอ่ะ โอเคเดี๋ยว ด้วยความสงสัยอะ ที่นี่ใต้สะพานอย่างนี้ก็หลบฝนได้เลย ว่ามันไม่ค่อยมีคนเข้ามาเลยพี่ มันคือสะพานมรณะ มันมีเรื่องเล่าเล่านะครับ ข้อมูลผม ไม่ค่อยมีฮะ ด้านบนน่ะน่าจะเป็น ทางเดินมั้งแต่ก่อนครับ ด้านบนน่ะน่าจะเดินได้แต่ทุกวันนี้น่าจะเดินไม่ได้แล้วมั้งพี่รก บนก้อนหินน่ะ น่าจะเดินไม่ได้แล้วนะ มันรก ครับตรงนี้ก็ จะเป็นก้อนหินสูง สูงมากครับ แล้วก็ก้อนใหญ่ด้วยเนี่ย ครับไอ้ที่สะพานมรณะก็น่าจะเป็น แท่นหินก้อนนั้นนะมั้งครับนั่นนะ แต่ก่อนน่าจะเป็นทางเดินเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นลำห้วยนะพี่นะ
อืม
มันเป็นลำห้วยแล้วก็มันเหมือนมันเหมือนจะเป็นสะพานน่ะ น่ะ
เป็นสะพานพาดไปนู่นเลย
เออพาดไปยาวยาวไปนู่นเลยเขาก็เลยเรียกสะพานมรณะ น่าจะประมาณนั้นมั้ง
คนไม่ค่อยเข้ามา
น่าจะน่าจะอดีตการนะ
อืม
เห็นเขาเขียนไว้ตั้งแต่พรรคคอมมิวนิสต์นะครับนี่ครับต้นกล้วยพันปี ว้าบให้ดูนะครับ
กล้วยพันปีอีกแล้ว
กล้วยพันปีนะฮะ มันสูงมากๆจริงๆนะครับพันปีไม่เห็นมีปลีสักปลีเลย ครับจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นกล้วยป่านะที่มันพยายามที่จะแบบเอ่อ ออกไป มันพยายามที่จะออกไปรับแสงอาทิตย์นะครับมันก็เลยแบบต้นสูงอ่ะ ก็ไม่มีอะไรครับตรงเนี้ย มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆครับสะพานมรณะ แต่ว่ามันยังมีอีกมุมหนึ่งครับพี่ตรงนู้นอ่ะ มันจะมีทางเดินไป เนี่ยพี่ต้นอบเชยป่ะเนี่ย เนี่ย ไม่ต้องต้องเด็ดดม เขาเด็ดใบดมได้ไม่เป็นไร พี่ได้กลิ่นปะ ได้กลิ่นมันปะ นี่ไงจริง ต้องขยี้ขยี้เลย ใบมันไม่เหมือนต้นเขาจะเอาต้นมันไง
อืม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  ใช่ใช่หอมหอมแบบเย็นเย็นซ่า
นะ นะ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยมัน หอมเย็นซ่าๆ สะพานมรณะ ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานครับ จะมีความโค้งตรงนั้นนะครับครอบ ลำห้วยอยู่เหมือนสะพานอ่ะ เดินวนได้ใช่ไหมพี่ ไปเดินวนกันไปดู ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ที่ปักป้ายนะครับแต่ว่า เขาไม่ค่อยพัฒนาเพราะว่ามัน ไม่มีใครเข้ามา นักท่องเที่ยวไม่ค่อยได้เข้ามา มีท่อน้ำด้วย พี่อย่าโดนท่อน้ำเขาเนาะ น้ำ น่าจะน้ำประปาภูเขาน่าจะลงแท้งไป ใช้เพื่อการเกษตรอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่เราต้องรอดไป โย่ฮะ คงจะไปลำบากมั้งพี่ แต่เห็นมีคนเดินนี่ร่องรอยมีคนเดินขึ้นไป ครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนด้านบนก้อนหินด้านบนสะพานน่ะนะ ก็มันจะเป็นด้านบนของก้อนหินก้อนนั้นนั่นแหละ เป็นสะพานมรณะ มันร่องรอยคนหรือร่องรอยสัตว์ป่าก็ไม่รู้เนาะ ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆถนนนะครับ เราเข้ามาดูได้ ไม่น่าจะหลงป่าฮะ มันรกครับ ว่าจะพาไป ชมด้านบนของไอ้นั่นไง ด้านบนของไอ้ สะพาน มันก็เป็นทางเดินนั่นแหละพี่ ขอเข้ามาชมร่องรอยประวัติศาสตร์หน่อยครับ สงสัย ครับด้านล่างก็เป็นลำห้วยนี่ตรงนี้ก็คือ จะเป็นสะพานเนาะ แต่มันเดินไม่ได้แล้ว เราคงมา ใช่แล้วพี่ เนี่ย ตรงนี้แต่ก่อนแต่ก่อน ในยุค ยุคก่อนน่าจะเป็นแบบสะพานน่ะก็คือว่าไม่ไม่ไม่รกขนาดเนี้ย แต่ว่าเราเราไปต่อไม่ได้แล้วมันตันละ เนี่ย มันเป็นก้อนหินแบบ เป็นสะพานอ่ะ โอเคครับสงสัยเหลือเกินมันไม่มีคนเข้ามาเลย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของด้านบน ก้อนหินก้อนใหญ่นะครับไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับข้างในป่ามันค่อนข้างมืดแล้ว น้ำตกห้วยขมึนน้อย ห้วยขมึนน้อยห้าสิบเมตรนะครับ กับเวลากำลังจะหกโมงครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อากาศมันเย็นมากครับ น้ำตกห้วยขมึนน้อย ผ่านมาหลายรอบแล้วครับผม ยังไม่ได้เข้ามาดูเลยว่าห้วยขมึนน้อยเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ที่รู้ตอนนี้คือ มันมืดๆนะครับ แต่ก็โอเค ด้วยความที่มันไม่ไกลมาก เราก็เข้ามา ถึงแล้วครับ ตอนนี้น้ำตกห้วยขมึนน้อย ถ้าหน้าน้ำก็คงจะสวยนะฮะ ครับ นี่คือหน้าตามันเป็นประมาณนี้
เนี่ยมันมีอีกชั้นหนึ่งตรงนู้นนะ
มันคงจะเดินไปลำบากนะครับ ว้าว งามมากครับ น้ำตกห้วยขมึนน้อย <laughs> ครับ กับบรรยากาศใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้พบค่ำค่ำ
พบกั้มพบกั้ม
ครับ
พบกั้ม
<laughs> เราคนกรุงเทพก็พูดประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้ครับ จอดรถห้าสิบเมตรเข้ามา ครับ บริเวณน้ำตกห้วยขมึนนะฮะตอนนี้ ขมึนแน่ๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราออกกันไปแล้ว เดี๋ยวค่ำก็สงสัยครับว่าหน้าตาห้วยขมึนมันเป็นยังไง ก็เลยแวบเข้ามาดูนะ กลับ กลับ แวะมาดูคลายความสงสัยนะครับ กับบรรยากาศใกล้ๆปลุบกล้ำนะครับ อะไรนะพี่
เขาสร้างเขื่อนไว้ทำไม
เขาเรียกว่าฝายชะลอน้ำ
อ๋อ
ชะลอน้ำเอาไว้ ใช้ในยามหน้าแล้งไงพี่ หรือว่าบางทีก็ ด้านล่างก็คือ เวลาน้ำป่ามา มันจะได้ปะทะ เหมือนระบบเดียวกับจานอ่ะพี่
อืม
ถ้าเกิดว่ามาเยอะ มันก็จะชะลอชะลอชะลอ แต่ถ้าเยอะมากก็พังกันแหละ หินนี่มันเป็นลาวาไม่ใช่เหรอพี่ เป็นภูเขาไฟระเบิดหรือเปล่า
แต่วันนี้มีเหรอพี่
ไม่เมื่อ หลายร้อยสิบศตวรรษมาแล้ว <laughs> ไม่พี่ก็สังเกต
ว่ากันเป็นล้านปีเลยใช่ไหม
เออว่ามันเป็นล้านปีไง เอ้า แล้วพี่สังเกตดูเลยมันเป็นได้ไง มันเป็นเหมือนหินหินหินเหลวอะ หินเหลวแล้วก็ แบบปะทุขึ้นมาไหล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  แล้วทีเนี้ย ไอไอไอ ไอดินเนี่ย มันเกิดจากการทับถม ของวัชพืชของพืชมานานปิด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 อย่างเงี้ยผมเดานะพี่ผมมั่ว
นักวิชาการ
อ้าวแล้วพี่ว่ามันมาจากไหนล่ะ
นักวิเคราะห์นักวิเคราะห์
โอเคครับกลับ กลับฐานไปเรื่อยๆ สวัสดียามเช้าครับ เมื่อวานหลังจากที่เราได้ลงมาจากภูลมโลก็มาพักผ่อนฮะ พักผ่อนตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็ยังพักผ่อนกันที่นี่ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ เรา จะกลับบ้านกันแล้วครับ แต่บรรยากาศตอนเช้าๆที่นี่มัน โอเคครับ ผมประทับใจมาก ก็เลยอยากจะพาเดินเที่ยวชมบรรยากาศ ดงสน หรือบริเวณ ที่กางเต็นท์ อีกรอบหนึ่งครับ ว่า ปีนี้ปีใหม่เนี้ย ปัจจุบัน สถานที่ตรงนี้มันเป็นยังไงครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ร้านค้าร้านสวัสดิการนะครับ นี่จะมีต้นไทรมีลูกไทรครับ นกเยอะมากเลย อยู่ติดกับบ่า บ้านพักครับ นกเยอะมากครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดติดต่อเจ้าหน้าที่ บริเวณลานกลางเต็นท์นะครับ ลานจอดรถแล้วก็ จุดจ่าย เต็นท์ บริเวณกลางเต็นท์ก็อยู่ทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันนิดนึงว่าวันนี้มันจะมีทะเลหมอกให้เรา ได้เห็นหรือเปล่าครับ วันนี้เช้าวันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดมกรา ด้านซ้ายก็จะเป็นบ้านพักฮะ บ้านพักก็จะมีอยู่ เยอะครับ ประมาณยี่สิบกว่าหลังนะครับ ก็หลังเล็กหลังใหญ่ราคาจะแตกต่างกันไปครับ ต้องติดต่อมาทางอุทยานนะครับ ครับบริเวณดงสนครับ ใครที่ไม่มีเต็นท์มาก็ มาเช่าเต็นท์ของ เจ้าหน้าที่ได้นะครับ รอบนี้มาคนก็เยอะกว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วคนไม่เยอะแบบนี้ครับ บ้านหลังเล็กหลังใหญ่เยอะแยะไปหมดครับ ครับดงสนครับ ถ่ายพอคร่าวๆนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผม ก็ได้มาเก็บบรรยากาศ ให้ดูแล้วครับ แต่ตอนนั้นยังไม่มีเต็นท์เจ้าหน้าที่วางขนาดนี้ นี่ครับหน่วยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวครับ ห้องน้ำจุดกลางเต็นท์ครับผม ครับบ้านพักในอุทยานนี่ก็ จะเช็คเอาท์ บ่ายโมงนะครับ ถ้าเกิดใครมาเช้า ไม่มีที่พักที่นอนก็มานั่งศาลาตรง บริเวณลานกลางเต็นท์ดงสนได้นะครับ บางทีอาจจะขับรถมาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ แวะมา พักผ่อน มานอนก่อนที่จะได้เข้าบ้านนะครับ ก็มีศาลาตรงบริเวณลานกลางเต็นท์นะครับ ครับวันนี้ นักแคมป์ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นวันธรรมดาครับ เต็นท์ตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ นี่ก็จะมีแคมป์ชุดใหญ่เลยครับ นี่ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งครับ บริเวณลานกลางเต็นท์ดงสนนะครับ เช้ามาก็ วิ่งออกกำลังกายได้นะครับ ครับ ตรงนี้รอบนี้ก็ไม่มีทะเลหมอกครับ ปกติก็จะมีทะเลหมอกให้เราได้ดูครับ เหมือนฟ้าปิดมองไม่เห็นภูเขาเลยครับวันนี้ ครับ บริเวณนี้ก็กางเต็นท์ได้หมดครับ ครับบริเวณห้องน้ำ จุด อีกจุดหนึ่งครับ ครับลานสวัสดิการบริเวณ จุดกางเต็นท์ดงสนนะครับอยู่ใกล้ๆ บรรยากาศดีครับ จุดกางเต็นท์ ดงสนภูหินร่องกล้าก็ประมาณนี้นะครับ รอบนี้ผมก็ยังคงใช้เส้นทาง ตากฟ้านครสวรรค์พิษณุโลกครับนครไทยครับ ขึ้นมาทางนี้นะครับ เพราะว่าทางนั้นผมยังไม่แน่ใจว่า เส้นทางเขา จะเปิดให้ผ่าน ได้หรือยังฮะ ก็มาง่ายครับ มาสะดวกครับทางไม่ชันครับทางนี้ ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณจุดจ่ายเต็นท์นะครับหรือว่า บ้านเราเขาเรียกว่าง่ายๆว่าจุด เอ่อเช่าเต็นท์นะนะแล้วก็บริเวณจอดรถถ้าเกิดว่ารถเยอะๆเขาก็จะให้มาจอดตรงนี้ครับบริเวณลานจอดรถ กำหนดอัตราค่า ตอบแทนค่าบริการต่างๆครับเต็นท์เต็นท์หนึ่งหลังนะครับต่อคืน สองร้อยยี่สิบห้าบาท ต่อสามคนนะครับ ผ้ารองนอน น่าจะเป็นผ้ารองนอน เอ้ยถุงนอนถุงนอนก่อนครับอันดับที่สองถุงนอนสามสิบบาทต่อคนครับผ้ารองนอน ผ้ารองนอนก็จะอยู่ที่ยี่สิบบาทต่อคนครับแล้วก็หมอนใบละสิบบาทครับต่อคนต่อคืนนะครับ ครับเต็นท์สองร้อยยี่สิบห้า สามคนครับ ถุงนอน สามสิบ บาทต่อคน แล้วก็ ผ้ารองนอน ยี่สิบ บาทต่อคน หมอนอีก สิบ บาทต่อคนต่อหนึ่งคืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ด้านล่างนิดนึงครับ ฝั่งถนนนู้นนะครับ ที่เราไปเดินดูกันตะกี้ ก็ไม่แพงครับ สามคนก็ คิดว่าค่านู่นค่านี่ก็เฉลี่ย น่าจะประมาณคนละร้อยนะฮะ เฉลี่ยเอานะฮะ แต่ใครจะเช่าแต่เต็นท์ก็ได้ เอาที่นงที่นอนมาก็ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ครับ บริเวณลานจอดรถถ้าเกิดรถเยอะๆ แต่ถ้าใครมาวันธรรมดารถไม่เยอะก็ ผมเห็นสามารถจอดกันได้ตรงบริเวณจุดกางเต็นท์เลยล่ะครับ จอดรถใกล้ๆ ก็โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ รอบนี้เราก็ไม่ได้มากางเต็นท์ครับ เพราะมากันหลายคนทริปใหญ่อีกแล้วครับ มาที่นี่ จุดประสงค์ก็คือ ไปดู ดอกพญาเสือโคร่งครับ ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณ หน้าป้ายอุทยานนะครับ ตรงบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ครับนี่คือป้าย อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถติดต่อห้องพัก แล้วก็ด้านบนของผมก็จะเป็นในส่วนของ รถที่มารอนักท่องเที่ยวที่จะไปขึ้นไปภูลมโลนะครับ ก็จะมาติดต่อตรงนี้ได้นะครับ พูดง่ายๆก็เข้ามาในอุทยานประมาณนี้ครับ สอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้ทุกคนเลยครับผม ครับระหว่างทางครับ ปกติตรงนี้เราขึ้นมาเราก็จะเห็นประจำนะครับ แต่ว่า มันจะมีต้นไผ่ครับ รอบมันก่อนมันจะมีต้นไผ่ บังวิวทิวทัศน์ตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีศาลาพักใจนะฮะพักใจหรือพักร้อนพักอะไรก็แล้วแต่นะฮะ รอบนี้เขาก็ได้มาล้มต้นไผ่ครับ เพื่อ ที่จะให้พวกเรา ได้ชม ก็สวยนะครับ ตอนนี้เรากลับ ลงจาก อุทยานกันแล้วครับ ลงกลับจากที่พักกันแล้วครับ
เท้าได้ไหม
ก็แวะเก็บภาพกันสักหน่อยครับ เช้าเช้าใครผ่านมาถ้ามีทะเลหมอกก็น่าจะสวยมากครับตรงนี้ รอบก่อนๆจะเป็นต้นไผ่บังฮะ เราก็เลยไม่ได้แวะกัน
ไปจอดตรงนั้นมันจะได้ติที่มันบานมากๆอันเจ๊
ครับตอนนี้ก็ มันจะมีนกนะฮะ นกเสียบไส้นะฮะ
ไส้ เบิร์ด
นกเสียบไส้นะครับ บ้านผมเขาเรียกนกเสียบไส้มากินดอกเอ่อน้ำหวานหรือเปล่าฮะ ก็โอเคนะครับ สวยมากนะครับต้นนี้ มีนกประดับด้วย
ไปเอาเวรมาไหม